สวัสดีครับอยู่ผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับวันนี้เจอกันครับในวันที่ สิบสาม ครับของเดือนสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับก็มีนะครับทรรศนะฟุตบอลครับมานำเสนอครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับเป็นตัวพรีวิวหน้าช่องครับอย่างนี้ทุกวันนะครับก่อนที่จะไปครับกับคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนิดนึงครับในศึกนะแอดนะครับคาราบาวครับนะครับมิววอลนะครับก็ชนะทางด้านนะครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับอีกเม็ดหนึ่งนี่ไม่มานะครับรู้สึกว่าผู้รักษาประตูของทางด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้เหนียวจริงๆครับมิวบอยยิงไงก็โอ้โหปัดได้ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าตัวชาไปครึ่งหนึ่งนะครับก็กลับทานโทษด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับตัววีนะครับเมื่อวานนี้สูงทางด้านคาร์ดิฟก็ทำได้ดีนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับสูงที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าเข้าเป้ากันไปนะครับสำหรับตัว วี นะครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์ของเรานะครับอ่านนิดนึงครับมีทางเข้าอยู่นะครับหรือว่าจะมาที่ด้านข้างล่างนะครับปักหมุดนะครับใต้คอมเมนต์นะครับก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับมาจอยกันในกลุ่มในชมรมได้เลยนะครับวันนี้ครับเราไปที่รายการทางด้านแอดคาราบาวครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางด้านฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ครับทีมจากลีกวันนะครับเปิดสนามแอ็กคูสเตเดียมครับพบการมาเยือนของทางด้านจิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้ครับคิกออฟในเวลาครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับผลงานพบกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับในแมตช์ล่าสุดครับต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันสิบสี่ ครับเป็นรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ครับไปที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับส่วนความพร้อมในวันนี้ครับของทางฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ครับกุนซือรีแกนนะครับก็ผลงานนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับเอาชนะท่านเรดดิ้งไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับในลีกวันนะครับโดยเกมนี้ครับก็จะขาดทางด้านนะครับริสฮิลลีนะครับดาวยิงวัย สามสิบ ปีนะครับเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นนี่ก็ถือว่า full team นะครับพร้อมทุกตำแหน่งเลยนะครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะส่งทางด้านเบลวิวครับรับจ็อบเป็น playmaker ครับสนับสนุนหน้าเป้าอย่างทางด้านนะครับโจเทเลอร์นะครับ ส่วนทางทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับของกุนซือมาติซิฟูเอนเต้นะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะท่านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเกมวันนี้ครับก็จะยังไม่มีทางด้านเบนเนสันครับกับทางด้านแฮร์รี่กุสตานะครับสองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเกมวันนี้ครับก็จะส่งทางด้านวิลอัลเวสนะครับคอยสร้างสรรค์เกมกลางรุกนะครับสนับสนุนหน้าเป้าอย่างทางด้านแพ็กสันดาก้านั่นเองครับฮัดเดอร์สฟิลด์เจ้าบ้านนะครับทีมจากลีกทูนะครับเจอปัญหาหนักนะครับในเรื่องของทางด้านข้อจำกัดนะครับทางการเงินของสโมสรนะครับแต่ก็ทำผลงานได้ดีครับกับการสตาร์ทนะครับของลีกวันครับสองแมตช์นี้ก็เอาชนะคู่แข่งถึงสองเกมเลยนะครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ปีนี้นะครับในการเสริมทัพนะครับมีนักเตะใหม่เข้ามานี่น้อยเลยทีเดียวนะครับประหยัดงบเอามากๆเลยครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับปีนี้ผมว่าน่าจะยังไม่เลื่อนชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเนื่องจากนะครับงบการเงินของท่านเลสเตอร์นี่รู้สึกว่าจะรัดกุมเป็นพิเศษนะครับแต่ขุมกำลังนะครับเซตนักเตะนะครับของเลสเตอร์ซิตี้นะครับชุดนี้นะครับก็ยังเหนือกว่าทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับพอสมควรครับนอกจากสถิติครับที่เจอกันมาครับตลอด ห้า เกมครับเลสเตอร์ซิตี้นี่ทำได้ดีเอามากๆเลยครับชนะทางฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ถึง ห้า เกมติดแล้วนะครับรู้สึกว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับจะเป็นบอลแพ้ทางเลสเตอร์พอสมควรอยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขวันนี้ครับบังคับให้ทางด้านเลสเตอร์ทีมเยือนครับต้องชนะครับใน เก้าสิบ นาทีเท่านั้นครับมองว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะผ่านฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับเจ้าบ้านไปนะครับโดยการเอาชนะนะครับในเวลา เก้าสิบ นาทีได้สำเร็จครับวันนี้ให้มองที่ทางด้านครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนผลการแข่งขันนะครับที่คาดนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะบุกเอาชนะทางด้านฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ครับด้วยสกอร์ครับสองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับแลกเปลี่ยนกันได้ที่ทางด้านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับพิมพ์มานะครับว่าชอบทีมไหนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับช่องผมด้วยครับเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ